ทศชาติชาดก เรื่อง สุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่ สิบเอ็ด จากตอนที่แล้ว สุวรรณสามพระโพธิสัตว์ เฝ้าปรนนิบัติบำรุงบิดามารดาด้วยความร่าเริงเบิกบาน จะคอยถนอมน้ำใจ มิให้บิดามารดาต้องกระทบกระเทือนใจเลย ทั้งน้ำฉันน้ำใช้ มูลพลาผลนานาชนิด พระโพธิสัตว์ จะจัดเตรียมไว้ให้บุพการีทั้งสอง ไม่เคยบกพร่อง คราวใดที่จะละจากอาสม แม้เพียงเพื่อจะไปตักน้ำ ยังแม่น้ำมิกสัมมตา พระโพธิสัตว์ จะเข้าไปกราบเท้าบิดามารดาทั้งสองซะก่อน เพื่อให้ท่านสบายใจไม่เป็นห่วง ในแต่ละวัน เมื่อมีเวลาว่าง ก็จะเจริญภาวนาแผ่เมตตา ด้วยอานุภาพแห่งเมตตาธรรม ที่พระโพธิสัตว์เจริญอยู่เนืองนิด ทำให้สัตว์ป่านานาชนิด ทั้งเก้ง ควาง เลียงผา กระจง กระจ้อน เกิดความคุ้นเชื่อง ได้พากันมาแวดล้อมพระโพธิสัตว์ กล่าวถึงกรุงพาราณสีในกาลนั้น ได้มีมหากษัตริย์พระนามว่า ปิละยักขราช พระองค์ทรงโปรดเสวยเนื้อสัตว์ป่ามากเป็นพิเศษ ทั้งทรงโปรดปรานการล่าสัตว์ ครั้งหนึ่ง ได้ทรงมอบราชสมบัติให้พระชนนี ทรงปกครองแว่นแคว้นแทน ส่วนพระองค์เสด็จมุ่งเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ พระเจ้าปิละยักขราช เที่ยวไล่ล่าสัตว์เข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ จนมาถึงแม่น้ำมิกสัมมตา ทรงหยุดพักตรงท่าน้ำที่พระโพธิสัตว์ จะต้องลงมาตักน้ำ ได้ทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าของสัตว์ป่า ที่ลงมาดื่มน้ำที่ท่านี้จำนวนมาก จึงทรงทำซุ้มกิ่งไม้พรางตัว นั่งรอเวลาให้สัตว์ได้เดินเข้ามาให้พระองค์ได้สังหาร ส่วนสุวรรณสามพระโพธิสัตว์ ครั้นกลับจากไปหาพลาผลแล้วในยามเย็น ก็นำผลไม้ไปเก็บในอาสม จากนั้น จึงเข้าไปหาบิดามารดา ไหว้ท่านทั้งสอง แล้วก็ลาท่านเพื่อไปตักน้ำที่แม่น้ำ โดยมีฝูงมฤคหมู่ใหญ่คอยแวดล้อมพระโพธิสัตว์ เดินไปสู่ท่าน้ำเช่นเคย พระโพธิสัตว์ ให้มฤคสองตัวเดินเคียงคู่ แล้ววางหม้อไว้บนหลังของมฤคทั้งสอง ใช้สองมือค่อยๆประคองไปสู่ท่าน้ำ จนกระทั่งมาถึงแม่น้ำมิกสัมมตา บริเวณท่าน้ำที่พระราชา กำลังดักซุ่มอยู่ ส่วนพระราชาปิละยักขราช เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ มีเหล่ามฤคลายล้อมอยู่รอบตัวเช่นนั้น ก็ให้อัศจรรย์ยิ่งนัก ทั้งตกตะลึงในรูปกายอันงดงามของพระโพธิสัตว์ ทรงมีดำริด้วยความสงสัยว่า เราท่องเที่ยวไปในหิมวันตประเทศเป็นเวลานาน จนมาถึงวันนี้นะ ยังไม่เคยได้เห็นมนุษย์ด้วยกันเลย ผู้นี้นะเป็นใครกันหนอ เหตุใดจึงรูปงามมีผิวพรรณงดงามผ่องใส ทั้งยังมีสัตว์ป่าคอยแวดล้อมเช่นนี้ เขาจะเป็นเทวดาหรือนาคกันแน่ หากเราปรากฏตัว แล้วเข้าไปไต่ถามเขา ถ้าเป็นเทวดาก็คงเหาะขึ้นสู่อากาศ แต่หากเป็นนาค ก็จะดำดินหายไป พระราชายิ่งทอดพระเนตรดูพระโพธิสัตว์ ก็ยิ่งทรงอัศจรรย์มากขึ้น ปรารถนาที่จะให้เหล่าบริวารชนของพระองค์ ได้มาเห็นภาพอันน่าอัศจรรย์นี้ด้วย ครั้นแล้วจึงทรงดำริว่า หากเรากลับไปสู่พาราณสีแล้ว เราอำมาตย์คงต้องถามเราว่า เราท่องเที่ยวไปในราวป่านะ ได้เคยเห็นสิ่งอัศจรรย์อะไรบ้าง เมื่อเราเล่าเรื่องนี้ให้พวกเขาฟัง พวกเขาจะถามต่อว่า แล้วสัตว์นั้นน่ะชื่อว่าอะไร หากเราตอบเขาไม่ได้ พวกนั้นย่อมจะติเตียนเราเป็นแน่ เมื่อดำริแล้ว ก็ทรงเกิดความหวั่นไหว เกรงว่าพระองค์จะต้องอับอายเหล่าข้าราชบริพาร จึงทรงต้องการรู้จักพูดคุยกับบุรุษรูปงาม ผู้มีผิวดุจทองคำนั้น แต่ก็ทรงเกรงว่า หากพระองค์ปรากฏตัวขึ้น เขาผู้นั้นคงจะอันตรธานไป ด้วยวิสัยที่คุ้นเคยอยู่กับการฆ่าและความรุนแรง ในที่สุดพระราชา จึงทรงดำริที่จะยับยั้งบุรุษผู้นั้นไว้ ด้วยการยิงลูกศรเพื่อให้บุรุษนั้นบาดเจ็บ ไม่อาจเขยื้อนกายได้ แล้วพระองค์จะได้เข้าไปถามไถ่ได้อย่างสะดวก ดำริแล้วจึงเตรียมโก่งคันศร รอคอยเวลาที่จะยิงธนู ในขณะเดียวกันนั้น สุวรรณสามโพธิสัตว์ ยืนรอให้ฝูงมฤคลงดื่มน้ำจนเพียงพอ และขึ้นสู่ฝั่งเรียบร้อยแล้ว เมื่อน้ำขุ่นไหลผ่านไปแล้ว จึงค่อยๆก้าวลงสู่แม่น้ำ ด้วยกิริยาอาการที่สงบสำรวม พระโพธิสัตว์ ได้อาบน้ำชำระร่างกาย ระงับความกระวนกระวายแล้ว จึงขึ้นสู่ฝั่ง นุ่งห่มเรียบร้อยแล้ว จากนั้น จึงยกหม้อน้ำขึ้นเช็ดให้แห้ง แล้ววางบนบ่าซ้าย โดยมิทันระวังตัวว่า กำลังมีคนแอบซุ่มจะทำร้ายตน ฝ่ายพระเจ้าปิละยักษราช ทรงรอคอยโอกาสอยู่ ครั้นสบโอกาส จึงยกลูกศรอาบยาพิษขึ้นยิงในทันที ด้วยพละกำลังมหาศาลของพระองค์ ลูกศรนั้น วิ่งเร็วแรงตัดอากาศไป ถูกลำตัวข้างขวาทะลุออกด้านซ้ายของพระโพธิสัตว์ ฝูงสัตว์ที่พากันแวดล้อมพระโพธิสัตว์อยู่ เมื่อรู้ว่าบัดนี้เจ้านายของตน ถูกทำร้าย ต่างก็ตกใจกลัว จึงแตกตื่นวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า ทิ้งพระโพธิสัตว์ไว้กับศัตรูเพียงลำพัง มาถึงตรงนี้ มีปัญหาอยู่ประการหนึ่ง ดังที่เคยสดับมาว่า ผู้ที่เจริญเมตตาจิตอยู่เป็นประจำนั้น ย่อมได้รับอานิสงส์ถึงสิบเอ็ดประการ หนึ่งในสิบเอ็ดประการนั้นก็กล่าวไว้ชัดเจนว่า ไฟ สัตรา และยาพิษ ไม่อาจกล้ำกลาย ก็แล้วพระโพธิสัตว์ผู้เจริญเมตตาจิตอยู่เป็นประจำ ทำไมจึงถูกยิงได้เล่า เป็นความจริงเช่นนั้น ที่อานุภาพแห่งเมตตาจิต ย่อมจะคุ้มครองผู้เจริญเมตตาอยู่ทุกเมื่อ แต่เพราะเหตุที่ พระโพธิสัตว์ กำลังตักน้ำอยู่ การเจริญเมตตาจิตจึงหย่อนลง มิได้แรงกล้า กระแสแห่งเมตตาอันอ่อนนั้น จึงมิอาจต้านกำลังแห่งลูกศรของพระราชาได้ ซึ่งเมื่อพระโพธิสัตว์ถูกยิง ด้วยลูกศรอาบยาพิษแล้ว ความเจ็บปวดได้แผ่ซ่านท่วมทับสรีระทั้งสิ้น ประหนึ่งสายฟ้าที่ฟาดกระหน่ำลงบนเศียรเกล้า แม้กระนั้นพระโพธิสัตว์ ก็มิได้คิดเคืองแค้นผู้ปองร้าย หรือแสดงอาการเจ็บปวดออกมาให้เห็นแต่อย่างใด ดำริแต่เพียงว่า เพราะเรามัวประมาท มิได้กำหนดจิต ในขณะที่ลงไปตักน้ำ เราจึงถูกยิงเช่นนี้นะ พิษแห่งบาดแผลสร้างความเจ็บปวดรุนแรงขึ้นทุกขณะ แต่พระโพธิสัตว์ ยังคงประคองหม้อน้ำไว้เป็นปกติ แล้วค่อยๆตั้งสติ เกลี่ยทรายทำเป็นที่ตั้งหม้อน้ำ แล้ววางหม้อลง กำหนดทิศ หันศีรษะไปยังทิศอันเป็นที่อยู่ของบิดามารดา จากนั้น จึงค่อยๆนอนราบไปกับผืนทรายที่ขาวละเอียดดังแผ่นเงิน ด้วยอานุภาพแห่งเมตตาจิต ที่พระโพธิสัตว์เจริญอยู่เนืองนิด แม้จะถูกลอบทำร้ายถึงปานนั้น แต่ภายในใจของพระโพธิสัตว์ มิได้มีความแค้นเคืองผู้ทำร้ายแต่อย่างใด ยังคงมีจิตเมตตาที่สม่ำเสมอ พระโพธิสัตว์ นอนนิ่งประหนึ่งรูปปฏิมา ที่หล่อด้วยทองคำแล้วจึงกล่าวขึ้นว่า ในหิมวันตรประเทศนี้นะ ขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้เคยมีเวรต่อเรา ย่อมไม่มี แม้บุคคลผู้มีเวรต่อบิดามารดาของเรา ก็ไม่มี พระโพธิสัตว์ ถูกยิงด้วยลูกศรจนทะลุ นอนถามถึงผู้ประทุษร้ายด้วยความสงสัยว่า เราไม่เคยมีเวรกับใคร ไฉนต้องมายิงเรา ด้วยความอยากจะรู้ว่า เขายิงเราด้วยประสงค์สิ่งใด ส่วนพระราชาได้สดับแล้ว จะตรัสตอบอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป